จากกรณีเกิดเหตุรถบรรทุกดินจากไซต์งานก่อสร้างตกหลุมท่อโครงการนำสายไฟลงใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวงเป็นเหตุให้รถติดขัดหลายชั่วโมงก่อนจะสามารถดำเนินการยกรถบรรทุกดังกล่าวขึ้นได้สำเร็จและฝ่ายที่เกี่ยวข้องดำเนินการซ่อมแซมฝาหลุมดังกล่าวแล้วนั้นล่าสุดจากการตรวจสอบของผู้สื่อข่าวที่กลับไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุปากซอยสุขุมวิท 64/1 อีกครั้งพบว่ามีการปิดฝาเรียบร้อยพร้อมกับการซ่อมแซมริมปากท่อที่แตกออกจากแรงงัดของน้ำหนักรถบรรทุกอย่างไรก็ดีการเปิดใช้พื้นผิวจราจรเป็นไปอย่างปกติแต่สังเกตได้ว่าผู้ใช้รถใช้ถนนจำนวนมากยังหวาดหวั่นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อขับรถมาถึงจุดปากท่อรถส่วนใหญ่ชะลอตัวและเร่งออกไปเมื่อพ้นพื้นที่ในส่วนของคดีความนั้นทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาที่สน.พระโขนงเพื่อร่วมประชุมในเรื่องคดีดังกล่าวภายหลังการประชุมได้แจ้งกับสื่อมวลชนว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ขับขี่คือนายบอยในข้อหาขับขี่รถโดยประมาทรวมทั้งจะประชุมร่วมกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นการจำกัดให้รถบรรทุกเข้าเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครตามเวลาที่กำหนดรวมทั้งเรื่องของส่วยรถบรรทุกและจะมีการดำเนินการจัดการชั่งน้ำหนักรถก่อนเข้ากรุงเทพอีกด้วยส่วนต่างจังหวัดดำเนินการได้ทันทีเนื่องจากมีด่านชั่งถาวรอยู่แล้ว
ก็อย่างนี้สำหรับกรณีเหตุที่เกิดนะครับนะ ก็มีความเสียหายที่ไปกระทบต่อประชาชนด้วยนะครับวันนี้ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปครบหมดแล้วนะครับนะทั้งเรื่องข้อหาเรื่องขับรถประมาทเป็นเหตุทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนเรื่องขับรถแล้วก็บรรทุกน้ำหนักเกินอันนี้ยังไงแจ้งแน่นอนแต่ว่า วันนี้ ตาช่างเนี่ยจะมาตอนช่วงบ่ายนะครับแล้วก็จะเอารถวิ่งช่างนะครับทีนี้ ประเด็นส่วนเรื่องดินที่บอกว่าเมื่อวานมีการตักดินไปนะครับอันนี้ดินเอากลับมาหมดแล้วถามว่าตักดินไปเพราะอะไรเพราะว่ารถมันน้ำหนักมากมันยกไม่ได้ลากไม่ได้นะครับตอนนี้ดินเอากลับมาหมดแล้วนะครับเพราะนั้นช่างเนี่ยยังไงก็เกินอยู่แล้วแหละจะเกินมาเท่าไหร่นั่นเองนะครับนะทีนี้ ถามว่าในเรื่องของคดีนะฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าหนักใจเพราะว่าอะไรครับคดีนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นคดี อาชญากรรมที่ร้ายแรงแต่ว่าเป็นคดีที่กระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนการสัญจรไปมาของประชาชนนะครับนะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องสติกเกอร์นะครับเป็นรูปตัวบีนะครับเมื่อสักครู่ถามจะพูดกับ คือรถก็มีประมาณ5คันซึ่งไม่ได้เยอะทีนี้เอางี้นะครับรถมี5คันเนี่ยมันไม่ได้เหมือนรถต่างจังหวัดที่วิ่งบนถนนเส้นสายทางหลวงต่างๆนะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ถามเขาเนี่ยเขาบอกถามผู้กำกับบอกว่าไอ้สติกเกอร์บีเนี่ยเขาต้องการจะเป็นตัวบ่งบอกเพื่อจะวิ่งเข้าใช้งานเขานะ เพื่อจะวิ่งเข้าใช้งานเขาแต่ส่วนนี้ก็สั่งร้องกับสืบสวนให้ไปสืบสวนต่อว่าเป็นสติกเกอร์ส่วยหรือไม่นะครับแล้วใครเกี่ยวข้องนะครับนะก็เดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวดูต่อนะผมก็ลงมาดูเองนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้สบายใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องคิดว่าทำอย่างไรที่เหตุการณ์อย่างนี้ต้องไม่ให้เกิดแต่ไม่ใช่ว่าวัวหายล้อมคอกนะครับแต่มันต้องไม่เกิดแล้วนะครับนะแล้วก็สองรถบรรทุกทั้งหมดเนี่ยที่วิ่งเข้ากรุงเทพทั้งหมดวันนี้ต้องซีลทั้งหมด คำว่าซีนหมายว่าให้เข้าได้แต่คุณต้องเข้าตามเวลา อย่างเช่นรถบรรทุกคันนี้ก็ผิดเรื่องเวลาห้ามด้วยถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ปัญหาการจราจรในกรุงเทพคือรถบรรทุกที่เข้าโดยเวลาห้ามนะแล้วก็บรรทุกน้ำหนักเกิน นะครับ